เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแล้วก็ทักทาย
อ่ะสวัสดีครับผมแอสตันสุพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับ Francnrp นะครับ
สวัสดีครับผมตัว LYKN ครับ
นี้พูดถึงการร่วมงานวันนี้ก่อน
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะงานมาร่วมงานกับเอส
อ่ะมาไล่มาเลย
ผมก่อนเลยเหรอโอเคก็ ก็รู้สึกสนุกมากเลยครับงานวันนี้ได้เล่นได้เล่นวอลเลย์บอลได้ได้แบบออกงานกับพี่ๆออกงานกับ พี่ๆทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีมากเลยครับ
ได้ฟังครับ
ฟังคะ
ก็สนุกมากเลยครับ ได้เล่นวอลเลย์บอลจากที่ล่าสุดที่เล่นน่าจะม สี่ หรือม ห้า นี่แหละ ก็แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆทีมชาติด้วยก็สนุกมากครับ
ครับเหมือนสองคนเลยครับก็คือมีพี่ทีมชาติมาร่วมด้วยแล้วก็เหมือนแบบอีกอีกทีมนึงก็มีเหมือนกันเหมือนเราได้แข่งกับทีมชาติด้วยแล้วก็แบบได้เล่นกับพี่ๆที่แบบว่าเราก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเป็นนักกีฬากันมาก่อนหรือเปล่าคะ
นักกีฬาจะมีแต่ระดับซอยเท่านั้นเอง เก่งสุดอ่ะอ่ะอย่างอย่างผมเคยตอนอย่างประมาณกลางปีเป็นของคณะเป็นนักวอลเลย์คณะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนนี้ถอยมาเป็นระดับซอยแล้ว กลับไปเป็นระดับซอยแต่คุณเคยเป็นนักกีฬาหรือเปล่า
จริงๆเป็นนักกีฬาบาสครับแต่ว่าที่มอก็จะมีเพื่อนลากไปเล่นวอลเลย์ด้วยบางทีก็คนไม่พอ
นี่ ของจริงครับคนนี้ของจริง
ก็ เตะบอลครับ
ครับผม ไม่ได้ใช้มือด้วย <laughs> ครับผม
ใช่นี้วันนี้เราอ่าอยากให้นำด้วยเนาะสองคนเนาะกีฬาคนละชนิดเท่ากับไม่ตรงกัน เล่นวอลเลย์เป็นไงรู้สึกแบบว่า มันต่างกับที่เราเล่นอยู่นะใช้
ก็ จริงๆรู้สึกว่ามันสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ ได้แบบลองเล่นได้เล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนก็ ตื่นเต้นดีครับ
ก็ผมว่าวอลเลย์ก็ท้าทายดีครับผมว่าเป็นกีฬาที่ ยากอยู่แต่ก็โชคดีเหมือนแบบมีพื้นฐานกีฬาอื่นอาจจะช่วยทำให้ง่ายลง
เราเราเตรียมตัวกับการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างคะพอได้รับโจทย์มาว่าอุ๊ย
ทำทำใจครับ ไม่ก็ ก็ก็พอยืดเส้นอะไรอย่างงี้ก็แบบดูดูคลิปวอลเลย์
ฝีมืออย่างทำใจ
พยายามเข้าใจจะได้ทำดีๆครับ
ฟังอ่ะทำ
ก็
ทำอะไรคะทำสมาธิหรือทำใจ
ทำใจครับ มียืดเส้นก่อนก่อนที่เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นเลยครับ
ผมผมเป็นแนวคือตอนแรกเราก็คิดไว้แล้วว่าเราจะเล่นยังไงใช่ไหมครับแล้วเหมือนพอมีคนแท็กมาว่าไอ้ลูกบอลลูกที่สองเนี่ย มันเป็นยังไง
โอ้
ก็เลิกแล้วเลิกทุกอย่างไปว่ากันลูกใหญ่ดีกว่าครับผม
แล้วความรู้สึกที่เราได้ร่วมงานกับทีมชาติล่ะ ระดับตำนานเลยนะคะพี่กิฟต์
ใช่ก็คืออย่างพี่กีก็เป็นกัปตันทีมชาติด้วยแล้วก็แบบอยู่ในชุดแบบเจ็ดเซียนใช่ไหมครับคือจริงๆผมก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราเป็นคนดูวอลเลย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราดูมาตั้งแต่แบบตอนนั้นด้วยแล้วแบบเขาเคยเข้ารอบชิงหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้แบบไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งก็แบบดีใจที่ได้มาเจออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบน่ารักมากๆครับผม
งั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆฝาก ให้กำลังใจ นักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ ที่จะแข่งขัน สิ้นเดือนนี้เนาะยี่สิบสอง คราวนี้ให้ตุ้ยเชิญชวนแล้วก็ให้เรากำลังใจให้ของคนที่มี
อ่ะ
challenge ให้
โอเคผมก่อนเลยเนาะ
ยากแล้ว
ครับผม ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันให้กำลังใจพี่ๆทีมชาติทุกคนนะครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยก็อยากจะให้เราแสดงความเป็นไทยออกมานะครับเพราะว่าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
น้องฟังกับน้องแอสตัน ที่ให้คิดท่าเพื่อเชียร์ทีมชาติไทย
แล้วทำไมผมคนเดียวล่ะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดคนเดียวไง
เดี๋ยวตู้คนเดียวด้วย
ได้
อ๋อยังไม่จบ
พี่ถ้าเชียร์
เอาเลยพี่
ถ้าเชียร์อย่างนี้แล้วกัน
ไงดีครับเอาผมมืออย่างนี้แล้ว
ถือว่าทำได้ดี
ใหญ่
อะไรนะฮะ
เบอร์ใหญ่
แล้วทำไมไม่ให้ทำพร้อมกันเมื่อกี้ล่ะครับ
เบอร์ใหญ่เอาเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ด้วยถ้าเชียร์มันเป็นแบบมันสู้ๆอย่างเงี้ยนะ ไม่เนี่ยชอบกันมีความสุขครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตผลงานแต่ละคนนิดนึงอ่ะอ่ะพี่เริ่มที่น้องฟังก่อนเลย ซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ก็ มีซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับ on air ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้สี่ทุ่มครึ่งที่วิวครับ
เป็นยังไง feedback ออกมาแล้วสองตอนเป็นไงบ้างคะ
ก็ ต้องลองไปดูกัน รู้สึกว่าสนุกมาก สนุกตั้งแต่อ่านบทตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เราอ่านแบบตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายทีเดียวเลย เพราะมันแบบวางไม่ได้เลย อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ ทุกคนแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากครับ
ไม่แล้วเราได้แอบไปแอบดูคอมเมนต์จากแฟนคลับบ้างไหมว่าเขาพูดถึงเรายังไง
มีอ่าน อ่านอยู่อ่านอยู่ก็ขอบคุณทุก กำลังใจแล้วกัน แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ได้ ได้เข้าฉากกับ พี่หมอจิมด้วยอ่ะพูดถึงเลยนิดนึง
ก็มีพี่จิมคอยช่วยอยู่ตลอดด้วยทั้งแบบ เรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องพวกศัพท์แพทย์ด้วยเพราะว่าเราแสดงเป็นหมอเนอะก็จะมีแบบ ศัพท์ที่เราแบบเอ้ยคืออะไรวะมันเขาจะช่วยแปลเป็นคำคำคำให้เราก็เออช่วยได้เยอะนะครับเข้าใจ
แล้วเข้ากับหมอเซฟล่ะได้เจอกันแล้วเป็นไงครับ
สนุกดีครับมันแบบเริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆทุกวันก็
ค่ะ
ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกันครับ
ค่ะ
คุณตุ้ยคะ
ครับผม
ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างจะมีงานเยอะนิดนึงสำหรับ LYKN เนอะทั้งในประเทศและต่างประเทศ
โอ้ สาธุครับ
เรามีวิธีการไงบ้างคะเพราะว่าระหว่างทั้งต่างประเทศและในประเทศมันก็ต้องแบบมีการ manage ต่างกันเลยบ้าง
ครับผม ก็จริงๆผมว่าแฟนๆคือจริงๆเรามีแฟนๆค่อนข้างแบบผมว่าอยู่ทุกที่แหละน่าจะมีคนแบบรู้จักพวกเราอะไรกันเพราะพวกเราก็เดบิวต์มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีผลงานซีรีส์ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเราขอบคุณทุกคนมากๆไม่ว่าแบบทุกคนจะอยู่ที่ไหนทุกคนจะแบบ support เราจากที่ไหนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ตามเรามาตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยมาเจอกันจริงๆแต่ว่าแค่เราเห็น feed หรือว่าเราจริงๆผมว่าพวกเราทั้งห้าคนแล้วก็ผมเองก็รู้สึกได้ว่าแบบได้รับความรักจากทุกคนมาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งพวกเราแล้วก็ทีมทีมทุกคนก็ทำเต็มที่ครับที่จะแบบว่าตอบแทนความรักที่ทุกคนให้มาตลอด
อ่ะโอเคอยากรู้ว่าอัปเดต
อุ้ยครับผม
ตกใจเลย
ตกตกใจครับ
ก็คืออยากรู้ว่าอัปเดตตอนนี้ซีรีส์หมาเห่าเครื่องบินไปถึง
ครับผม หมาเห่าเครื่องบินตอนนี้เป็น process ที่กำลังจะเริ่มแล้วผมคิดว่านะแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่บทหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนพี่โจก็บอกบอกมาประมาณนี้แล้วก็มีได้อัปเดตกับพี่โจพี่เตพี่นิวบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็ผมว่าใกล้แล้วไม่นานเกินรอทุกคนแน่นอนครับผม
แล้วคราวนี้เป็นซีรีส์เรื่องที่สองใช่ไหม
ใช่
เราได้มีการเตรียมตัวอะไรยังไงไหม
ก็จริงๆ อย่างตอนถ่าย pilot อะไรเงี้ยเราก็มีไปคุยกับพี่โจว่าตัวละครเบียร์ที่ผมได้รับบทอะไรเงี้ยแบบต้องมี character ยังไงอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าคืออย่างใน Tempo เราเล่นเป็นเหมือนคนเรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เป็นเหมือน ยิ้มอะไรนะหลังกล้อง <laughs> ครับผมอย่างตัวละครเอ่อเปเปอร์ก็จะเรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเบียร์ก็จะมีความแบบเหมือนห้าวๆขึ้นจะมีความซนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะง่ายขึ้นไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ย
มีความเหมือนตุ้ย
มีความเหมือนตุ้ยในบางมุม ใช่ครับผม
โอเค
ไททันซีรีส์เพิ่งจบไปค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เรากำลัง ทำอะไรอยู่
ก็
ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อรออะไร
ก็ช่วงนี้ก็ ย้อนดูซีรีส์ใหม่ของไอชีอีครับ แล้วก็ ก็แค่อ่านเอ่อเรียนหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ
เปิดเทอมแล้ว
ใช่ครับเพิ่งเปิดเทอมเลย
เป็นไงบ้างคะเริ่มการเปิดเทอมครั้งนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
ก็ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับก็ ปีสองเหมือนที่คณะผมก็จะยากขึ้นเลยก็จะพยายาม
ปีปีไหนละ
ทำ เพิ่งขึ้นปีสองครับก็จะพยายามทำดีที่สุดที่ทำได้ครับ
แล้วอย่างเรื่องผลงานการแสดงล่ะเรามีแอบจุบจิบอะไรที่ยัง spoil นิดๆได้ไหมคะ
บอกไม่ได้
อ๋อบอกไม่ได้
จบจบเลยฮะ
ก็
จบเลยพี่ไปต่อ
ตอนนี้จบเลย
ก็
ไม่ถูก
จบ
ถ้ามีอะไรก็ฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
นี
ปีนี้ไหมคะ
่
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะคะฝากการเอ่อ มางานครั้งนี้เนาะเชิญชวนแล้วก็ฝากผลงานของตัวเองให้ติดตามนะคะ
ครับผม
พี่ตุ้ยก่อนก็ได้ค่ะ
เอาขอบคุณมากเลยฮะ ครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาให้กำลังใจทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับกับ เอส แล้วก็ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับกับครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกนะครับก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานส่วนตัวของผมนะครับช่องทางติดตามต่างๆแล้วก็ LYKN ด้วยนะครับซีรีส์ก็มี Tempo นะครับย้อนดูได้ที่ Netflix นะครับผมแล้วก็หมาเห่าเครื่องบินไม่นานเกินรอครับ ไปต่อฟัง
ก็ใกล้เข้ามาครับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบห้า นะครับ อยากเชิญชวนทุกคนส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาของเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากผลงานทำนายทายทัพนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งอย่าลืมดูกันนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ วี ไอ ยู สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนฝากกำลังใจให้พี่ๆที่จะแข่ง เอ่อ World Championship ปีนี้ครับที่เมืองไทย แล้วก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ Boys in Love เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักดูได้บน iQIYI ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณตุ้ยเขาจะเต้น challenge ปิดท้ายให้ดู
อันนี้ใครบอกฮะ
ทางบ้าน
ทางบ้าน บ้านใครฮะอันนี้ challenge อะไร challenge อะไรครับ
อะไรเมื่อกี้เลย
เพลงเมื่อกี้ คือจริงๆตอนมันจะมีเหมือนตอนท้ายๆครับมันจะเป็นเหมือนแบบรวมกันเต้นใช่ไหมเราก็ยืนจอยๆกันอยู่ สักพักมีคนออกมาแบบเหมือนพี่ที่เขาเป็นแบบแดนเซอร์เนี่ยเขาฟรีสไตล์เท่มากมีคนมองหน้าผมหนึ่งคนเขาชื่อจูเนียร์ มองมาคนแรกเลยแล้วก็พยักหน้าทีหนึ่งเราหันหลบแล้วสักพักเดินมาประชิดตัวเลย
จำท่าที่เต้นเมื่อกี้กันได้ไหมคะ
อ่ะพยักหน้า อันนี้ยอมรับเลยนะฮะไม่คือพวกผมเขาเรียกว่าฟังเสียงพี่โจอี้แล้วแบบดีใจมากแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพลงธีมของการแข่งครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยจริงๆจริงอยากเต้นให้ดูแล้วแต่อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันอีกสักทีก่อน น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วใช่ไหมครับผม น่าเสียดายมากเกือบจะเต้นแล้วแอสตันจะโชว์แล้วแต่เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายมากจริงๆ
ค่ะ insert ค่ะดาราจะ
ครับผม
insert ด้วยท่าเต้นนะคะ
โอ้โห